สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำหมูคั่วเกลือกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อหมูกระเทียม เกลือผงชูรส และก็น้ำนะคะ ขั้นตอนแรกมาเริ่มกันที่การเตรียมเนื้อหมู3ชั้นนะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นบางๆตามภาพนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ได้นะคะ ใครชอบชิ้นเล็กก็หั่นชิ้นเล็กได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ค่ะหลังจากหั่นเนื้อหมูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเนื้อหมูไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะพักทิ้งไว้นะคะ จากนั้นเราก็นำกระเทียมที่เตรียมไว้นะคะ มาทุบนะคะ ให้พอแหลกนิดๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูลงไปผัดนะคะ โดยที่ว่าใส่เนื้อหมูลงไป ตามด้วยกระเทียม แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผงชูรสครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ซึ่งตัวนี้ถามว่าทำไมต้องใส่น้ำเปล่านะคะ มันจะช่วยในเรื่องของความนุ่มของเนื้อหมูนะคะ มันจะไม่ทำให้เนื้อหมูของเราแข็งนะคะค่ะ ตัวนี้เราจะผัดจนแห้งนะคะ พอหลังจากแห้งได้ที่แล้วนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบให้มันมีสีเหลืองนะคะ ก็คือวางไว้ให้นานกว่านี้ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูคั่วเกลือของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะคะ สวัสดีค่ะ